เฮ้ยมึง วันนี้วันนี้วันนี้
ทำไมทำไม
จะพามาดูมาดูมาดู
ดูอะไรวะ
คลิปที่แบบตัดต่อขั้นเทพบน TikTok ไปดูกันว่าจะเทพขนาดไหน
มาเริ่มดูคลิปแรกกันเลยค่ะ
เออ
คลิปแรกคลิปแรก
ว้าว ไอรอนแมน
เฮ้ยมึงว่ามันลอยได้จริง
ก็ถ้าแรงดันสูงก็ได้อยู่นะ
เออ
อันนี้คือ
อู้แต่เขาตัดต่อได้เนียนมากเลยเอาจริง
เขาตัดต่อเหรอ
ตัดตัดเหรอ
เขาตัดเหรอ
ใช่ ใช่
ตรงไหนตัว ตัดตรงไหน บอกกูสิว่ามันตัดตรงไหน
มันตัดตรงไหน
กูว่ามันไม่ได้ลอยขนาดนั้นหรอกเอาจริง
โอ้
แรงดันขนาดนั้นมันทำให้คนไม่น่าลอยได้ขนาดนั้นมึง
ถ้าต่อนี่เนียนมากเลยนะ
This is how you Christmasify a room. Dijon, heads up!
ว้าว
ว้าว ไวไป
โห
คุณเพ่
ซันตาคลอส
Dijon, heads up!
เขาทำยังไงวะ
This is how you Christmasify a room.
อ๋อมีเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อ
ถึงบางอ้อเลยทีเดียว
เอาลงทุนเกิน
This is how you Christmasify a room.
เออทำคลิปอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องรวยด้วยค่ะ
จริง
คนเดิมปะ
คนเดิม
กูว่ามันต้องมันเป็นมันคนละมันต่างระยะ
อ้าว
เออ จริงด้วย
อันนี้มุมกล้องปะ
ใช่เป็นมุมกล้อง
แล้วพอกลับไปที่บ้านต้อง
อ้าว
เอา
เข้าไม่ได้มุม
เอา
อ้าว ไม่รู้ว่ามุมกล้องเลยตัดต่อแล้วตอนเนี้ย
โคตรเนียนเอาจริง
เธอทำให้เราดูโง่
โอ้
โอ้
ว้าว
อุ้ยมันตัดยังไงวะ
อ่าจบคลิปนี้ขอเคสค่ะ โรงพยาบาลต้องเข้าแล้ว
คือแบบหนึ่งอะเรื่องเวลา
ใช่ใช่
เรื่องแบบท่าแต่ละท่าเอาคือแบบมันต้องแบบจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
โอ้ปวดคอ
อืม
ดูเซ
Xbox โอ้โห
อ๋อมันตัดต่อไงอะ
กูว่าพวกคลิปเกมอะไรอย่างเงี้ยแม่งเอาไปทำเป็นแบบโลกอนาคตได้เลยนะจริง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ตัดต่อเหรอ
ตัด
ตัดต่ออะไรอะ
ตัดต่อต่อ
เธอทำให้เราดูโง่อีกแล้ว
ดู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 แบบดูรถอันนี้เด็กก็แบบไม่มี
เป็นโง่ โง่ตั้งแต่ตอนที่เล่นอมองรัสแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
เออเออโหรวยเกิน
เนี่ยชอบชอบแบบว่ามันสามารถเปลี่ยนคันได้เปลี่ยนแบบเป็นสีอ่ะ
โอ้ถ้ามันเปลี่ยนอย่างนี้ได้นะ
อันนี้ก็ตัดต่อ
ไอจี เนี่ยอันนี้ตัดต่อ
อย่างจ้าบว่ะ
อ๋อตัดต่อทั้งหน้าจอแล้วก็ตัดต่อทั้งรถ
ใช่
โอ้โอ้ยโปตั้งแต่ก้อนเมฆข้างนอกแล้ว
ใช่ไหม
โถ่ย
ใช่ไหมจับผิดจับผิด
แต่ตัดต่อเนียนนะ
จิบจิบ
จับผิดอยู่ตอนนี้
จิบจิบโถ่ย
ว้าเหมือนอันนั้นอะบับเบิลบีอะในทรานส์ฟอร์เมอร์อะ
เออ
เออ
โป๊ะโป๊ะ
โป๊ไหน
นาฬิกามันแปลก
แต่มึงก็ตัดไม่ได้เหมือนเขา
เรือตัดต่อเนียน
โอ้
เนี่ย
ว้าว
โอ้ย
โอ้ย
ถ้าในความเป็นจริงมีแบบนี้นะมึง
ของกูเป็นยูนิคอร์น
มีแต่คนมอง
กูเป็นอะไร
โอ้โคตรเท่อะ
เอาจริง ดูดิเป็นสีอ่ะอย่างจ้าว่ะ
นี่มันนี่มันสีรถหรือ Photoshop ครับเนี่ย
อยากมีอ่ะ
แต่เนียนแต่เนียนชอบชอบ
หน้าหน้าเขาจะสร้างเนาะ
เฮ้ย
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 ว้าว
โอ้หัวลูก
ต่อไปเลย
คือเขามีหุ่นคอเหรอ
เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยหมุนอ่ะ
อุ้ย
น้องอ่ะทำให้กูโง่อีกแล้วคลิปนี้ทำให้กูโง่อีกแล้ว
กูเนี่ยเนี่ยมันมีหุ่นหุ่นด้วยมันมีหุ่นคอด้วย
เฮ้ย
หุ่นหุ่นคนอะหุ่นคอเออ
อือหือ
โอ้ยน้อง
ว้าว
ต้องตัดเก่งขนาดไหนวะ
โอ้
เออ
จริง
ไม่เดี๋ยวไปแบบหน้าเหมือนอุ้ย
ไม่ไม่มันต้องวางแผนว่าอ๋อต่อไปนี้กูต้องหมุนไปองศานี้อะไรอย่างเงี้ย
จริง
อุ้ย
โอ้ โอ้ my god
โอเค
ปวดหัวแล้ว
โอเค
เมา
เออเมา
โอ้ยดาบโอ้
โอ้ ยซาสึเกะ
น่ารักอ่ะ อุ้ย
โอ้ ไม่มีนารูโตะบ้างเหรอ
โอ้เดิน เอ้ยโอ
อ๋อ
้ เอ้ยเขาตัดเก่งมาก
ตัดเก่งมากเลยอ่ะ
อันนี้อะไรนารูโตะเหรอ
ไม่ใช
นี่อะไร
่อะไรนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นน่ะ
ไม่ใช่คออนิเมะไม่รู้
ไม่ อันนั้นน่ะ
โบโฮ
ไม่ที่มันมีผู้หญิงที่มันคาบคาบไม้ไผ่อ่ะเรื่องนั้นน่ะ
รู้รู้แค่นั้นแต่ไม่รู้ชื่อเรื่อง
ไม่รู้
อ๋อ
เปิดดู
พิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูรใช่ใช่
เออ
ทอ
ทอเหรอ ฮึบฮึบ ว้าว
อ๋อ
อ้าว โอ้ยทับทาง
อันนี้กินนะอันที่ลอยมากลัวมันไม่ใช่หอกค้อน
ใช่มันต้องเป็นอย่างอื่นแน่ๆเลย
เออ
โอ้โห
อันเนี้ยอาจารย์จริงว่ะ
อันนี้โลกอนาคตใช่ไหม
เออ กว่าจะมีแบบนี้ครูตายสามรอบแล้ว
พวกหนังอเวนเจอร์พวกหนังอะไรเขาตัดทำ
แต่ว่าในในต่างประเทศมัน
อุ้ย
มันก็อาจจะมีไหม
สามารถทำภาพได้ตามความเฉยได้ไง
ว้าว
โอ้ my god
ถ้าสมมตินะ
อ๋อแล้วก็แล้วก็มีมีเด็กยืนถ่ายรูปอยู่พอดีเฮ้ย
เออ ถ้าสมมตินะมึงในโลกในโลกของเราจริงๆมีตัวนี้ลอยได้มึงทำไงวะ
เฮ้ย อะไรน่ะ
ตายหา
จอบปุ๊บแตกปะวะ
เขาจะเอากระบองฟาด
โอ้
แทงอุ้ย เอาน้อง
อย่าทำน้อง
น้องร้องไห้
อมองอัด
เอามอง
เป็นเกมที่ทำให้รู้สึกว่ากูไม่สามารถเชื่อใครได้เลย
เกมเกมต่อแหลเกมต่อแหลเรากัน
น่ารักอ่ะ
เอามองอาถามจริงไม่มีแขนใช่ไหมมี
มีถ้าไม่งั้นมันจะเอาอะไรฆ่าก็ตอนมันฆ่ามันแขนมันจะโผล่ออกมา
มึงหักคอกู
โอ
ว้าว้ วิเท่มาก
อันนี้มันไม่น่าจะตัดต่อนะมันน่าจะโอ้ตัดต่อได้แหละอีพ่ออีแม่
ตัดยังไงวะ
ตัดต่ออันนี้ไง
ไอ้รองเท้านี่มีจริงใช่ไหม
คิดว่าน่าจะมีจริงแต่ตัดต่อ
อีพัดลมก็มีจริงใช่ไหม
ตัดต่อตรงไอ้กลมๆนี้นี่นี่นี่ตัดต่อตรงนี้
เหมือน
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่แหละอันนี้ไม่ใช่แหละ
มันเป็นสีขนาดนั้น
อันนี้เปลี่ยนสีขนาดนี้เหมือนรถอะเหมือนรถ
กูว่านะถ้าเอาไปซักทีนี่พังช็อต
เขาเขาเรียกว่าซื้อเก็บซื้ออุ้ย
ซื้อเก็บเป็นคอลเลคชัน
อ๋อแปลงร่างได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่แหละ
ใครเขาซักรองเท้ากัน
อ่ะ
ใครเขาซักรองเท้ากันเนาะ
เออตั้งตั้งแต่ซื้อมาปีหนึ่งกูยังไม่เคยซักเลย
กู ที่กูบอกมึงไงตอนนั้นไปค่ายใช่ไหมแล้วกูบอกว่ากวย
ซักทำไมเออ
รองเท้ากูเปื้อนกวยบอกว่าโอ้ยถ้ามึงเปื้อนขนาดนั้นมึงเอาทินเนอร์เช็ดเลยกูว่าไม่
ซื้อใหม่
กูซื้อใหม่
เออ
แล้วล่าสุดกูซื้อใหม่สามคู่แล้วกูก็เอาคู่นั้นเก็บไว้ที่บ้าน
ก็ ก็วิถีคนรวยอะครับเพื่อนก็ทิ้งไปสักสมัย
ไม่ทิ้งวางไว้นั่นแหละไม่ซักนะคะ
ไอ้บ้าเอ้ย
ซื้อใหม่
อันนี้อันอันนี้เห็นเห็นเยอะมากเลยเขาทำยังไงวะ มีอะไรข้างหลังไหม
เออว่ะ ทำไงวะ อันนี้ไม่รู้
แต่น้ำในแก้วมันไม่ได้ออกนี่
ใช่แต่น้ำในในนั้นมันไม่ออกกันเลยนี่
แต่น้ำแต่น้ำแต่น้ำใน
ไม่ไม่ไม่
ในในโทรศัพท์มันไม่ออก
ไม่ไม่ไม่นี่มึงดู
จะจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยภาพมันตัดนิดนึง
เนี่ย น้ำในโทรศัพท์มันไม่ออกเว้ย
หรือว่าตรงฐานไออีฐานไม้ไม้ไม้เสียบอะไรวะนี่ไม้เสียบโทรศัพท์มันเป็นก๊อก
กูว่าเขาอาจตัดต่อเอาไว้ตรงที่มันเป็นแท่งอันนั้นมาวางไว้ทับก็ได้นะมึง
ไม่รู้
งงละหนึ่ง
เข้าสู่รายการ
งงละหนึ่ง
เอียง
อะไรนะรายการ
เฮ้ย อี อี
มีอันนี้อ่ะฮะ
โอ้ อืม
ขอทุกท่านเข้าสู่รายการ
เอียงวะ
ชาวคนโง่ อี พี หนึ่ง ไปกดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโง่มากกว่านี้ ดูสิ
หืม
โอ้
อ้าว บาส
แล้วก็ค้างไว้แล้วก็หารูปอื่นที่มันรีแลกซ์
เฮ้ย โอ้ว้าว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 
มึงคิด
มีดอีโต้
คิดภาพถ้ามีแบบนี้นะสับมาพอดีนะบ้านเรานะ
มีดอีโต้
บ้านเราค่ะเหลืองเหลืองก็คือไม่ไม่ได้ชะลอไม่ได้ชะลอว่าจะหยุดนะคะผ่าน
ไป
ผ่าน
รีบไปประเทศไทยค่ะ แบบนี้ดีนะมึง
ดีแล้วดีแล้ว
ดีก็คือแบบไม่ให้ข้ามไงมันเป็นไฟแดงนะเธอ
โอ้แล้วไอ้นี่ข้ามได้ตอนไหนบ้างเนี่ย
ต้องเป็นอันนี้
อุ้ยดูดิมันมันเซ็นเซอร์คนหมดเลยอะ
นี่ไง
แต่นี่ตัดต่อ
ต่อต่อเนียนดี
หมดแล้ว หมดแล้ว
ก็ยังคงงงเหมือนเดิมว่าเอ้ยทำไงอะเฮ้ยตัดปะวะเฮ้ยทำไงอะ
แต่ต่อต่อเนียนจริง
เออ
ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการ
ๆงงแล้วหนึ่ง
เธอทำให้ฉันดูแย่
เออ
ต้องดูออกบ้างแหละเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู อี พี หน้าคลิปหน้ารอดู
เราจะมาดูว่าเขาตัดต่อตรงไหนแบบว่าเฮ้ยมันดูโป๊ะวะแต่ตามจริงอะ
ไม่พูดเลย
กูไม่รู้ดูกิมแหละกูดูไม่ออกดูกิมหรอก
ไม่มีอันไหนที่รู้เลยอ่ะ
แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย